อ่าทักทายกันแล้วนะคะจับชีพจร จับชีพจรเสร็จแล้วนะคะวัดส้นเท้า วัดส้นเท้าแล้วงอพับเข่าเป็นเลขสี่ งอพับเข่าเป็นเลขสี่เสร็จแล้วเราจะนวดขาด้านใน ขาด้านในเริ่มที่ไหน เริ่มที่ ฝ่าเท้า ฝ่าเท้ามีสามแนว เริ่มที่แนวนิ้วกลาง วนเป็นรูปต้นหอย จากนิ้วกลางมาที่แนวนิ้วก้อย แล้วก็มาที่โคนนิ้ว โคนนิ้วทั้งห้า จะมีอยู่สี่ร่อง ร่องระหว่างนิ้วก้อยกับนิ้วนาง ระหว่างนิ้วนางกับนิ้วกลาง นิ้วกลางกับนิ้วชี้ นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่เท้า แนวนิ้วโป้ง ร่องที่อยู่ระหว่าง ตาตุ่มด้านใน กับส้นเท้า อ่านวดขาด้านใน แนวที่หนึ่งชิดกระดูกสันหน้าแข้งด้านใน นิ้วขนานไปกับกระดูก นี่นะคะ
นิ้วขนานไปกับกระดูก
ไล่เรียงขึ้นไป เว้นตรงช่วงหัวเข่า กดขึ้นไปแนวที่หนึ่งของขาท่อนบน แนวที่สองของขาท่อนบน จะอยู่ต่ำลงมา เวลากดจะไม่ได้แรงเราต้องใช้อีกมือนึง ดึงเข้ามาจากข้างนอกเหมือนมัดข้าวต้ม แล้วก็เว้นตรงช่วงหัวเข่า ใช้อุ้งมือ กดแนวข้างสันหน้าแข้งด้านใน จะเป็นแนวขาด้านในแนวที่สอง ถึงตะตุ่มในแล้ว พบแนวขาด้านใน มือหนึ่งจับข้อเท้ามือหนึ่งจับหัวเข่าเหยียดขาผู้ถูกนวดออกมา หมอนั่งหันหน้าไปทางปลายเท้า เราจะนวดขาด้านนอกโดยเริ่มจากหลังเท้า กดร่องหลังเท้า สี่ร่อง ร่องละสามจุด ครบสี่ร่องร่องละสามจุดแล้ว กดตรง ร่องที่อยู่ตรงข้อเท้า ไล่เรียงขึ้นไป หมอจะต้องแขนตึงนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้าถ้าต้องการให้แรงเพิ่มขึ้น การโน้มตัวไปข้างหน้าจะทำให้เราไม่ต้องออกแรงเยอะ แนวที่สองต่ำจากแนวที่หนึ่ง เวลาลงน้ำหนักให้เราหายใจออก เวลาปล่อยให้เราหายใจเข้า ตามการหายใจของเรานะคะ อย่าลืมว่าแขนตึงเสมอนะคะ ศอกไม่งอ แนวที่สาม ต่ำจากแนวที่สอง แนวหนึ่งสองสามจะอยู่ระหว่างกระดูกสันหน้าแข้งกับกระดูกข้างสันหน้าแข้ง คนที่ตัวเล็กก็จะ ระยะห่างก็จะน้อยหน่อยคนที่ตัวใหญ่ระยะห่างก็จะมากกว่า นวดขาท่อนล่างให้เสร็จครบสามแนวก่อนแล้วค่อยขึ้นไปที่ขาท่อนบน ท่อนบนท่อนล่างนะคะ เราดูจาก หัวเข่าลูกสะบ้าต่ำกว่าลูกสะบ้าคือขาท่อนล่าง สูงกว่าลูกสะบ้าก็คือขาท่อนบน ขาท่อนบน เราสามารถใช้ได้ทั้งการเอา อุ้งมือวางแล้วก็นิ้วนะคะอยู่ด้านในแต่ถ้าเราต้องการใช้วิธีเดียวกันหมดเรา ขนานกับตัวผู้นวดนะคะเอามือซ้อนกันนะคะกดลงไป เพราะว่าพอถึงช่วงบนตรงปลายนิ้วเราอาจจะไปโดนส่วนกลางลำตัวของผู้ผู้นวดนะคะเราจะต้องเปลี่ยนนะคะ ขึ้นไปแนวที่หนึ่งนี้จะเป็นแนว สะบ้า ด้านนอกขอบสะบ้าด้านนอกขึ้นไปถึงหัวตะภาค แนวที่สองนะคะต่ำลงมา ถ้าเป็นแนวที่สามนะคะจะเป็นแนวตะเข็บกางเกง ใช้นิ้วซ้อนนิ้วนะคะกดลงไป จะเป็นอย่างนี้นะคะนิ้วซ้อนนิ้วคืออย่างนี้นะคะ นิ้วซ้อนนิ้วคือกดอย่างนี้ เหมือนตัววีนะคะ แนวที่สามแนวตะเข็บกางเกง เราเสร็จแนวขาด้านนอกสามแนวแล้วเหลือแนวขาไหนของเอ็นร้อยหวาย เราสามารถดึงไปทีละข้างหรือกดลงไปพร้อมกันก็ได้นะคะ ชอบอะไรนะ อะไรนะ พร้อมกันเลย เสร็จแล้วหลังจากกดพร้อมกันแล้วนะคะเราก็จะเอามือประสานแล้วก็เอาอุ้งมือหนีบหนีบแล้วก็ยกนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าพอขาท่อนล่างก่อนจะขึ้นไปขาท่อนบน
มันจะขั้นอยู่ตรงลูกสะบ้านะคะคลึงรอบๆอีกสี่นิ้วก็ประคองขาด้านนอกด้านใน แล้วเราก็มานวดขาด้านหน้า ทำเหมือนฉีกทุเรียน ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบทำนะคะถ้ารีบทำก็คือคนถูกนวดเขาจะไม่สุขสบาย สบาย
ไหมคะ
คือคือ
จำสัมผัสแล้วก็
เรา
เราก็เอาไปฝึกทำต่อ
หรือ
นะคะบางคนเขาจะดึงออกไปอย่างนี้
ดึง
ออกไปอย่างนี้
อย่าง
นี้ก็ได้นะ
อย่าง
นี้ก็ทำให้สบายได้เหมือนกันนะคะ
เราสามารถที่จะเอาสี่นิ้วจิกลงไปแล้วดันออกหรือจะเอาอุ้งมือเรานะคะดึงเข้าดึงออกอย่างนี้ก็เป็นการช่วยยืดนะคะกล้ามเนื้อช่วงหน้าขา หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็เอาประสานมือแล้วก็หนีบยก หนีบยก
ขาด้านหลังนะคะช่วงขาท่อนบนนะคะเราใช้ได้ทั้ง
นิ้วมืออุ้งมือ แล้วก็เข่านะคะแล้วก็ศอก
งอนะงอเข่า
งอเข่าแล้วก็เราจับข้อเท้าให้ยืดออกไปเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับหมอที่จะลงน้ำหนักนะ อยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอก เพิ่มขึ้นเราตั้งเข่า ขาอยู่ด้านนอก ขาที่อยู่ด้านล่างค่ะ ขาที่อยู่ด้านล่าง แล้วเราวางอยู่ตรง ข้อเท้า ข้อเท้า
ของคุณปริญญา เหยียบตรงข้อเท้า
เหยียบ
เหยียบไม่ได้ลงน้ำหนักนะก็แค่แค่ไม่ให้เท้าเรายกขึ้นแค่นั้นนะคะ อย่าไปเหยียบมากเขาจะนวดไปนวดไปเขาจะเจ็บข้อเท้านะคะ
อ่าอันนี้คือท่อนแขน ค่อยๆทำนะเออ ลงน้ำหนักเออแล้วก็ปล่อย เออ บางคนนะปล่อย
คราวนี้อีกครั้ง
ดันไปเท้าขึ้น
คราวนี้นะคะตั้งเข่า ถ้ามีหมอน
เอาหมอนวาง
พับเข่าไปอีกฝั่งหนึ่งเรานวดขาด้านนอก เราอยู่ด้านนอกนะ มาอยู่ใกล้ๆนะคะจะได้มองเห็น สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะนวดสักพักหนึ่งแล้วก็ยืดขาออกขณะที่เวลาเรายืดขาให้มือจับที่เข่ามือจับข้อเท้าแล้วก็ยืดออกนะคะพยุงนะคะมือนะคะมือเราวางขนานกับตัวคนไข้ตัวผู้รับบริการนิ้วชี้ข้อที่สองจะอยู่บริเวณหัวตะค่านี่คือหัวตะค่านะคะนิ้วชี้ข้อที่สองแล้วก็วางขนานกับตัวผู้รับบริการลงมา ลงน้ำหนักนะคะ ลงน้ำหนักนับหนึ่งถึงสามสิบหรือสี่สิบห้าก็คือเราจะเปิดประตูลมใช้เวลาประมาณสามสิบวินาทีถึงสี่สิบห้าวินาที หนูจ๋าหนูเปิดประตูลมไม่ถูกนะหนูต้องหันหน้าไปทางตัวผู้รับบริการ ไม่ใช่ไม่ใช่
ลงเสร็จแล้วเราจะยืด ยืดตรงบริเวณหน้าขา ยืดจังหวะที่หนึ่งต้นขา อ่าปล่อยจังหวะที่สอง
เลื่อน
เลื่อนมือลงมา
ปลายเท้า
มุ้งลงอีก คลายจังหวะที่สามอยู่เหนือเข่าปลายเท้ามุ้งลง อ้าวต่อไป เราจะกระดกปลายเท้าขึ้นกระดกปลายเท้าขึ้นก็คือจับ ปลายเท้าดันขึ้นมา
ไม่
ต้องดันขึ้นมาเหนือ
เหนือ
ที่นอนนะคะ
เรา
เริ่มกด
ตำแหน่งเหนือเข่าแล้วก็ดันปลายเท้าขึ้นมา ตอนนี้มือเราจากต้นขา จังหวะแรกจากต้นขาลงมาเหนือเข่าคราวนี้จะจากเหนือเข่าขึ้นไปต้นขา จังหวะที่สองคือกลางขาท่อนบน จังหวะที่สามต้นขา เสร็จแล้วเราก็มาคลึงหลังเท้า
หนูอยากอาจจะสบายขาข้างเดียวนะ ข้างหนึ่งให้เพื่อนทำให้นะคะ
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ